สวัสดีครับกับผม D3X นะครับในเกม How to Survive สอง นะครับ ก็ จากต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ จะเรียกว่าต่อเนื่องก็ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> นั่งซุ่มนั่งฟาร์มนานมากนะครับ กว่าจะได้ของแบบเยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้คือเราฟาร์มของเพื่อที่จะอัปเกรดฐานครั้งใหญ่นะครับ รวมถึงวันนี้จะมาสอน trick ในการปลดล็อกเลเวลนะครับ โอเค เรามาดูกันที่เลเวลแล้วกันนะฮะ เลเวลหลักของตัวละครนะครับ จะอัพได้นะฮะ ก็คือมาจากเลเวลยังไงจะบอกว่าไงดี เลเวลหลักตัวละครจะอัพได้ก็ก็ต่อเมื่อต้องมีเลเวลแคมป์ถึงนะฮะ อย่างตอนเนี้ย character level เนี่ย อันนี้คือเลเวลตัวละครนะครับ อยู่ที่สิบนะครับ อ่า แล้วในส่วนนี้คือเลเวลของแคมป์นะครับ เลเวลสิบสามละ ซึ่งก่อนหน้านี้เราตันอยู่ที่เลเวลสิบนานมากนะครับ เพราะว่าเราหา quest ไม่เจอนะครับ คือเขาไม่สามารถอัพแคมป์เลเวลมากกว่าเลเวลสิบได้ต้องสำเร็จ quest ที่ชื่อว่านะฮะโควิกนะครับโควิกแคมป์นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโควิกแคมป์เนี่ยผมก็นั่งทำ quest ของโควิกจนหมดเลย มันก็ยังปลดล็อกไม่ได้ อ่าที่จริงแล้วนะครับ เราต้องมาสร้างอันนี้นี่เองนะครับ เป็น pylon นะครับ ก็คือมันก็คือ quest ของโควิดนั่นแหละ โควิดเขาจะให้เราสร้าง pylon ก็คือไอ้เจ้าเสาเสาส่งสัญญาณวิทยุนี่เองนะครับ พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเนี่ยครับคือโควิดนั่นเอง ให้เราแบบเออเลือก attack นะครับ เอ็น หนึ่ง ประมาณนี้นะฮะ ก็จะพอเลเวลสิบเนี่ย มันก็จะมี zombie มาเต็มเลย มาลุมตีไอ้เจ้าฐานตัวนี้นะครับ ซึ่งเราต้องคอยคุ้มกันให้ให้ได้นะไม่ให้มันพัง หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะปลดล็อกให้เราอัพเลเวลแคมป์ได้ถึงเลเวลยี่สิบนะครับ เมื่อเลเวลแคมป์ถึงเลเวลยี่สิบปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาทำอันนี้นะครับ เอ็น สอง อ่า เมื่อถึงเมื่อทำ เอ็น สอง ปุ๊บก็จะปลดล็อกไปถึงแคมป์ถึงเลเวลสามสิบประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เลเวลแคมป์ผมเลเวลสิบสามละ ผมก็จะเอาให้เลเวลแคมป์สิบห้า อ่า สิบห้าแล้วนะครับ พอเลเวลแคมป์เยอะแล้วเนี่ย zombie ก็จะโหดขึ้นด้วย ผมก็จะอัพเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวลสิบห้าเช่นเดียวกัน อ่าเพราะ อี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี เราได้เยอะมาก เพราะว่า เราคาอยู่นานมากแล้วเราก็พยายามทำ quest ที่มีให้หมดนะครับ เพราะว่าเราไปไม่ได้ สุดท้ายมา อ๋อ มันคือเสาส่งสัญญาณนี่เอง ทำนั่นหมายความว่ามันทำให้เราแบบได้ เอ็กซ์ พี นั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า มันจะมี Quick Load อ๋อ นี่คือกระสุนนะครับ อัพไปเลย พันห้าร้อย เอง นะครับ แล้วก็มี อ่า ลด Energy นะครับ เวลาเราใช้ เวลาเราวิ่งอะไรพวกนี้นะครับ Recovery Stamina Speed จะเพิ่มขึ้น Effect อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร แต่ก็มันน้อยผมอัพไปก่อนนะครับ Max Duration with the last stand อ๋อ the last stand ก็คือประมาณว่า เราโดนตีแล้วเราเราตายฮะ ตอนนั้นคือเรานอนอยู่ แล้วก็ รอให้เพื่อนมาชุบชีวิตนะครับ ตอนนั้นเนี่ย อ่า duration ก็คือหลอดเนี่ยมันจะลด ลดช้ามากนะครับ ง่ายๆคือมีโอกาสที่เพิ่มเวลาในการที่ให้เวลาเพื่อนมาช่วยเรานั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็น damage device teammate อ๋อ ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เหมือนกับว่า ลด damage อ๋อ ช่วงที่เราช่วยไปช่วยเพื่อนเวลาเพื่อนเพื่อนนอนอยู่นะครับ ไปช่วยเพื่อนขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้น zombie ตบเราเนี่ยจะเบาลงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก Last Stand ก็เหมือนเดิมครับ Fire rate เราจะเราจะยิงเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเราหลับเราเราล้มนะครับ โดน zombie ตีล้ม เนี่ยผมจะเอา Archer เนี่ยครับ ป้าบ ก็จะบวก damage ขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โหดมาก ก็เดี๋ยวเราจะอัพอันที่มันจำเป็นจำเป็นก่อนนะฮะ Strength Your Blow Rifle Assault Rifle ยังยังไม่อัพนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ผมเน้นสายธนูนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บไว้ก่อน ส่วนไอ้เรื่องหลับเนี่ย ผมยังไม่อัพ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย หรือว่าจะอัพอันนี้ก่อนดีวะ สองสี่แปดเหลือสี่พัน เขาเขาจะแบ่งหมวดให้เราแล้วนะครับ ถ้าเป็น เวอร์ชันใหม่นะฮะ ถ้าเป็นอัปเดตเข้ามาใหม่ In Danger นะครับ Last Stand ทั้งหลาย โอเค ช่างมัน พอเราเลเวลเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะมี ของให้เราอัพเยอะขึ้นนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมได้พลาสติก คลิมมาละ ซึ่งโอ้โห ไปหาไปฟาร์มมาหลายรอบมาก ผมก็จะอัพไปเลยนะฮะ มันก็จะอัพได้ทั้งหมด สิบห้า เลเวลละ เพราะว่าตอนนี้อัพตามเลเวลแคมป์นะครับ เลเวลแคมป์เรา สิบห้า แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อัพได้เลย ถึง สิบห้า แต่เราขาด Witch ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเซิร์ฟเดิมเรามีแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปหา นะครับ ไม่ไม่รู้ ตอนนั้นเนี่ยผมได้มาจาก เก็บใน map ด้วยไม่ใช่ทำ quest นะฮะ โอเคโดนซอมบี้ตีไปด้วยนะเมื่อกี้ Witch อีกแล้ว โอเค เลเวลสิบสี่ ดูซิว่าเลเวลสิบสี่ ทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับ โอ้เยอะเลยนะฮะ โอ้ก็เลเวลสิบห้า โอ้โห ปืนพกนะครับ damage ตั้ง แปดร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งโคตรจะเยอะเลยนะฮะ อ๋อ แล้วทำลูกกระสุนที่ทำจาก silver เลยแล้วด้วย แพงมากด้วย ธนูก็ยังคง เป็น Dead Blower อยู่ ใช่ป่าวะ The Dead Blower เดี๋ยวผมขอลองดูนะครับว่าผมใช้อะไรอยู่ เพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วก็ทำมานานแล้ว เอ้ย เป็นเป็น The The Protector อยู่นี่หว่า เราต้องอัปเกรดแล้ว The Dead Blower The Protector Damage สามร้อยเก้าสิบ อ่า Dead Blower เจ็ดร้อยนะครับ โอ้โห แรงมากอ่ะ จัดไปอย่าให้เสียครับ ทำเลย ป้าบ เรียบร้อย เบากว่าเดิมด้วยเนี่ย อ๋อ ผมรู้ละ The Protector เอาออกนะครับ อืม รูปร่างไม่เปลี่ยนเลย อ่า แล้วเราจะมี อ่า มันจะมีมอดด้วยนะครับ ก็คือนี่ นี่ไง โบไซต์นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ออกก่อน The Protector เขาต้นไม้เอาเขาต้นไม้ออกนะฮะ ออกไงวะ อ๋อ โอเค เสร็จปุ๊บ อันนี้คือ The Dead Blower ที่เราได้มาเมื่อกี้นี่ครับ เราก็จะคอนตัมไม้เอา Blowing Sight ไปใส่เข้าไป ทำให้ช่วงเวลาในการเล็งเนี่ยเหลือแค่ ศูนย์จุดหก วินาที ซึ่ง ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเดิมนะครับ อันเดิมอันเนี้ย The Protector เนี่ยรู้สึกจะเป็น ศูนย์จุดแปด อ๋อ เท่ากัน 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 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ รับรองว่ายิงแรงขึ้นกว่าเดิมครับ ตัวอะไรก็เข้ามาได้เลย เปี้ยงเดียวกระจุย โอเค ทีนี้ผมก็จะอัปเกรดเตาหลอมนะครับ ซึ่งโคตรจะจำเป็นมากนะครับ เหมือนเดิม ติดอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็คือไอ้เจ้าบริดจ์ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า อ่า นี่ไง สิ่งที่ผมต้องการนะครับ เราจะทำเป็น copper bar ได้นะฮะ ถ้าทำเป็น copper bar ได้เนี่ย สบายแล้วนะฮะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดเลเวลเยอะๆเนี่ย เราอาจจะทำเป็น copper wire หรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ พวกสายไฟที่ทำจาก copper นะครับ ถลุงได้ แต่ว่าต้องเลเวลสิบห้า ซึ่งใช้เหรียญ ซึ่งเหรียญเราเนี่ยเยอะมาก เก็บมาเยอะมากนะครับ ได้จากศพซอมบี้หรืออะไรพวกนี้นะครับ เยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกหน่อยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องในการทำ พวกสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็คงต้อง ต้องเลเวลเยอะๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดเกราะกันบ้าง ชุดเกราะ ชุดเกราะ อยากเห็นชุดเกราะจุงเบย เอ่อเวทโบนัส เก้าสิบ รู้สึกว่านี้เราจะทำไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Steel Dish ซึ่งก็ทำไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่นี่ อันนี้มัน Mechanic Heart นะครับ เราใช้ Mechanic Heart อยู่ อันนี้คือ Steel ถ้าเราทำมาก็จะอึดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับโอ้ silencer ปืนเก็บเสียง เช็ดเค โอลิง โอ้ ผมเสียดายของมากนะ เพราะว่า เพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วที่เราเล่นเนี่ย ของพวกนี้มันมีพร้อมหมดเลยนะครับเนี่ย มีหมดเลย เยอะมากด้วยนะครับ และนี้คือ Bullet Mod เอาไว้น่าจะเป็นแม็กกระสุนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า โอเค อันเนี้ยไม่ไม่ยากหรอก Bullet Mod เนี่ย เรามีอยู่แล้วนะครับ Bullet Mod โอเค Wish ผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่มันที่มันมีให้นะฮะโอเค ได้เวลาไปฟาร์มเวลต่อ เดี๋ยวผมไปหาของเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดเกราะที่ผมจะใส่มันจะเท่แค่ไหนนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทำชุดเกราะกันนะครับ เอ่อ ชุดเกราะ ชุดเกราะ อันใหม่เนี่ยฮะ ชื่อว่า Steel Teach อะไรเนี่ย Bliss Bliss Plate นะครับ Bliss Plate Bliss Plate ก็ใช้ Steel เอ่อ Sheet of Steel เยอะพอสมควรนะใช้สาม ซึ่งผมก็มีแค่เก้าเอง เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มนะครับ ซึ่งทำได้ในเตาหลอมนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้ของเยอะนะฮะ โอเค ปึ๊บ ทำมาแล้วหนึ่งชิ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีส่วนอื่นด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดู ป้าบ เอ่อ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ ลบสิบนะครับ เปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ แต่ว่าเราวิ่งช้าลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเดิมเนี่ย ลบห้าเฉยๆ แต่วิ่งเท่าเดิม ไม่มีความเท่เลย ก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องวิ่งช้านิดหน่อย ส่วนชุดเดิมเราก็เก็บไว้ในตู้นะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวให้แคลร์มานะครับ แคลร์มาน่า น่าจะให้แคลร์ใช้ แล้วก็อันนี้เป็นเป้นะครับ แบกได้เก้าสิบ ซึ่งถือว่าเยอะเลย โอเค อันนี้เราพยายามจะถ่ายน้ำหนักให้น้ำหนักเราเบาที่สุดนะครับ <coughs> โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้กันนะครับ วันนี้ก็ฟาร์มกันเยอะมากนะครับ แล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นฉากที่ฆ่า zombie เนี่ย เพราะว่า <laughs> วันนี้ไปไปฟาร์มเพลินจนลืมอัดเลยนะครับ ก็สิ่งที่ได้มาวันนี้ก็ทำแคมป์นั่นนู่นนี่นะครับ กับเรื่อง skill นิดหน่อยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ วันนี้จะเราจะจัด How to Survival สอง ยาวๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ